อยากสิไปแนบข้าง แนบข้างสะลวงพบางละแท้เด โอ้ไอ้นี่สิเพ ขันบ่ได้พอ สอนบอนงามน้อง โอ้ลานอเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ยไผเลยสางาม น้องเจ้า ผู้มีสมนามผู้เอผู้งามแท้เดไทยลาว อันนี้น้องกำลังหัดขับทุมล่วงพระบางให้ทำแสง และการคณะพี่น้องล่วงพระบางพยายามเบิ่งในคลิปอีกหน่อยได้ไปล่วงพระบางอีกไปหัดให้ได้ งามแท้ น้องแม่เนื้อเท่านี้ เบิ่งเจ้าสร้างโสภี นั่นมีสง่าสมคำเอ่ยอ้าง ไอ้นี่น้องขอ อวยพรแด่ทุกทุกท่าน ในมือนี้มือวาน ยามสลองวันศาสตร์ลาวนี้